สวัสดีค่ะ คนรักบ้านทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับอีฟในรายการ NocNoc Choice เลือกมาให้ได้ของเด็ด เป็นรายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับสินค้าเด็ดสินค้าปังราคาโดนใจ ซึ่งจากที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย เอาเป็นว่าใครอยากได้สินค้าอะไรลอง inbox มาบอกเรานะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะรวบรวมสินค้าเด็ดๆมาให้คุณแบบไม่พลาดสัก item เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆจาก NocNoc ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line รวมไปถึงเว็บไซต์ NocNoc ดอท คอม ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป NocNoc ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทาง App Store และ Google Play ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะจัดสินค้าเด็ดอะไรบ้างต้องไปรอชมกันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยว่ารายการ NocNoc Choice ของเรานะคะ มีโค้ดส่วนลดพิเศษเพิ่มให้คุณ วันนี้มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้น และวันนี้นะคะเรามีสินค้าเด็ด ๆ อะไรบ้าง กับเตาอบ TOSHIBA ความจุ สิบ ลิตรนะคะ Tefal หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ ซันชิโร่พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว Samsung Smart ที วี โฟร์ เค ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว และที่สำคัญนะคะ เราจะมีส่วนลดพิเศษจากรายการ NocNoc Choice ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาทจำนวน หนึ่งร้อย คนมาให้คุณด้วยนะคะ โดยคุณค่ะสามารถกรอกโค้ดได้ในขั้นตอนของการชำระเงิน อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครพร้อมที่จะช็อปกันแล้วไปช็อปกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยสินค้าชิ้นแรกกันเลยค่ะ เอาใจคุณแม่บ้านสำหรับเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้วนะคะ ใครอยากอบเค้กอบคุกกี้ไปเป็นของขวัญเพื่อนๆ หรือว่าอยากอบให้สามีให้สามีรักสามีหลงต้องสินค้าชิ้นนี้เลยค่ะ กับเตาอบ TOSHIBA ความจุ สิบ ลิตรนะคะ รุ่น อี ที ที ดี เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ค่ะสำหรับเตาอบรุ่นนี้นะคะ มีขนาดกระทัดรัดจัดวางง่ายสำหรับห้องที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ มีฮีเตอร์ทั้งบนและก็ล่างนะคะ สามารถกระจายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย และสามารถทำความร้อนได้รวดเร็วเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ ไปจนถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสเลย และตัวเครื่องนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปี รับประกันชุดทำความร้อนให้คุณถึง ห้า ปีไปเลยค่ะ เตาอบ TOSHIBA ความจุ สิบ ลิตร รุ่น อี ที ที ดี เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้นะคะ พิเศษมาก ๆ เลยจากราคาปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือทุกคนที่ชมรายการนี้อยู่ค่ะ แน่นอนเลยว่าเรามีโค้ดส่วนลดให้คุณจากรายการ NocNoc Choice นะคะ ให้คุณรีบไปช็อปกันเลย เพียงแค่คุณใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุดถึง แปดพัน บาทไปเลยค่ะ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นค่ะ ใช้โค้ดพิเศษได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นเครื่องครัวสำหรับคนรักสุขภาพ เรียกได้ว่าบ้านไหนไม่มีเอามากๆค่ะ เพื่อนล้อแย่แน่เลยนะคะ กับตัวนี้เลย Tefal หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ หม้อทอดตัวนี้ค่ะสามารถใช้ได้ทั้งการทอด การปิ้ง การย่างเบเกอรี่แล้วก็อบกำลังไฟ หนึ่งพันสามสิบ วัตต์ค่ะ ความจุถึง หนึ่งจุดหก ลิตรด้วยกัน และตัวตะแกรงนะคะ สามารถถอดออกได้ง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลยค่ะ สามารถปรับเลือกอุณหภูมิที่ต้องการเองได้เลย ตั้งแต่ แปดสิบ ไปจนถึง สองร้อย องศาเซลเซียสเลยค่ะ และก็ยังสามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง สามสิบ นาที มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อครบเวลาด้วยค่ะ คนรักสุขภาพไม่มีตัวนี้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ Tefal หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ ตัวนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษมากๆนะคะสำหรับคนที่ชมรายการนี้อยู่ค่ะ แน่นอนเลยว่าเรามีโค้ดส่วนลดจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณได้รีบไปช็อปกันด้วยนะคะ เพียงแค่คุณใส่โค้ด C O N N C สอง ลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาท แต่ว่าต้องรีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้น ใช้โค้ดพิเศษได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นค่ะ มาถึงสินค้าที่เหมาะสำหรับคนขี้ร้อนกันบ้างค่ะ ขี้ร้อนขนาดที่ว่าพัดลมใหญ่แค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะคะ มาจัดใหญ่กันเลยค่ะกับซันชิโร่พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว รุ่น เอส เอฟ หนึ่งศูนย์แปด ตัวนี้ค่ะบอกได้เลยว่าลมแรงดั่งพายุเรียกได้ว่าจ่อหน้าขนตากระพือกันเลยค่ะซันชิโร่พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้วรุ่น เอส เอฟ หนึ่งศูนย์แปด ที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพการทำงานเป็นเยี่ยมค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถกระจายสายลมเย็นแรงเต็มพลังตอบสนองทุกการใช้งานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานทั้งภายนอกและภายใน สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ที่ เก้าสิบแปด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ดีไซน์ สาม ใบพัดเพื่อลมที่แรงอย่างสม่ำเสมอค่ะ และตัวนี้นะคะก็ยังปลอดภัยมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อมอเตอร์มีอุณหภูมิสูงเกินกว่าปกติ และที่สำคัญรับประกันมอเตอร์นานถึง สี่ ปีเต็มไปเลยค่ะซันชิโร่พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้วรุ่น เอส เอฟ หนึ่งศูนย์แปด จากราคาปกติอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท NocNoc' Choice ขายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลย และพิเศษมากๆสำหรับคนที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ เรามีโค้ดส่วนลดจาก NocNoc' Choice ให้อีก รีบไปช็อปกันเลยค่ะ เพียงแค่คุณใส่โค้ด C O N N C สอง ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาท รีบๆเลยค่ะ เพราะว่าโค้ดนี้มีจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้น และยังสามารถใช้โค้ดนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ บอลโลกยังไม่จบเอาใจคอบอลกันบ้างดีกว่า ใครที่อยากชมเต็มเต็มตาต้องนี่เลยค่ะ Samsung Smart ที วี โฟร์ เค ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว Ultra เอช ดี โฟร์ เค แบบ Smart Smart ให้คุณไปดูกันเต็มๆเลยค่ะ คุณสมบัติเด่นของ Samsung Smart ที วี โฟร์ เค ยู เอช ดี รุ่น ห้าห้า เอ ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว สมจริงไปกับความละเอียด โฟร์ เค ยู เอช ดี เหนือกว่าแบบ Full เอช ดี ทั่วๆไปจำนวนพิกเซลที่มากกว่าถึง สี่ เท่าเลยค่ะ และยังมีระบบ Pure Color ค่ะ ทำให้การรับชมภาพยนตร์ของคุณนะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนกับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริง เหมือนเข้าไปเล่นด้วยเลยค่ะ Samsung Smart ที วี โฟร์ เค ยู เอช ดี รุ่น ห้าห้า เอ ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว จากราคาปกติค่ะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท NocNoc Choice ของเราค่ะ ลดแหลกรานลดกว่าครึ่ง ขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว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 ก่อนค่ะ ยังมีพิเศษเฉพาะคนที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ เรามีโค้ดส่วนลดจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณได้รีบไปช็อปกันด้วยค่ะ เพียงคุณใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาทไปเลยค่ะ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นค่ะ คุณสามารถใช้โค้ดพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ รีบๆเลยนะคะ ใครอยากได้ของถูกอย่าช้าค่ะ ส่วนเทปต่อไปจะมีสินค้าอะไรน่าสนใจต้องติดตามชมนะคะ ทาง Facebook และ YouTube NocNoc ค่ะ และคุณก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและโปรโมชั่นเด็ดๆ จาก NocNoc ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter ไลน์ และเว็บไซต์ NocNoc ดอท คอม ค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป NocNoc ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทาง App Store และ Google Play นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ วันนี้อีฟต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
NocNoc.